สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย เตือนกันอีกครั้งหมอปลายพายกระซิบจะเกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งน้ำท่วมกลางปี 2568 ปีนี้หนักกว่าทุกครั้ง ครับ จากเหตุที่ก่อนหน้าชาวเน็ตแห่แชร์คลิปหมอปลายพรายกระซิบ ที่เคยทำนายไว้เมื่อเดือนธันวาคม 2567 โดยระบุชัดเจนว่า ศูนย์กลางแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่เมียนมา และจะกระทบมาถึงประเทศไทย จนทำให้ชาวโซเชียลต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่า แม่นจนขนลุก ท่านผู้ฟังครับหมอปลายพรายกระซิบยันว่า ท่านยมได้มากระซิบว่าจะเกิดแผ่นดินไหวในช่วงดังกล่าวจริง เห็นภาพแผนที่ประเทศไทยเกิดรอยร้าวช่วงกลางแผนที่ ซึ่งหมายถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่จะได้รับผลกระทบหนัก และศูนย์กลางมาจากเมียนมา รวมถึงเห็นภาพตึกสูงถล่มแต่ณขณะนั้นเข้าใจว่าเป็นประเทศเมียนมา ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยด้วย ซึ่งพอทราบข่าวว่าเป็นตึกสตง.ในประเทศไทยเราก็รู้สึกตกใจ และไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะไม่คิดว่าจะสูญเสียมากมายขนาดนี้ จนถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตหลายราย และไม่ได้คิดว่าตัวเองแม่นหรือไม่แม่นอะไรเพราะว่าลืมไปแล้ว ล่าสุดครับหมอปลายยืนยัน ว่าท่านยมบอกว่า Aftershock ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ โดยคาดว่าจะเกิดขึ้นอีกภายใน1 เดือนหลังจากนี้ โดยให้ระมัดระวังเกาะที่อินโดนีเซีย ญี่ปุ่นและสิงคโปร์ ส่วนเหตุการณ์สึนามิจะเกิดขึ้นอีกรอบหรือไม่นั้น ตนไม่กล้าพูดเพราะเป็นเรื่องน่ากลัว และเกรงว่าจะกระทบกับการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้ แต่อย่างไรก็ตาม ตนเป็นห่วงเรื่องของผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหว โดยเฉพาะโครงสร้างที่ไม่แข็งแรง ทางนี้คาดว่า ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม 2568 ขอเตือนให้คนไทยระมัดระวังกันอีกครั้ง ว่าอาจจะเกิดแผ่นดินไหวอีกรอบ โดยมาจากประเทศเพื่อนบ้าน และประเทศไทยก็จะได้รับผลกระทบเช่นกัน รวมถึงให้ระมัดระวังเรื่องน้ำท่วม ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในช่วงกลางปี ท่านผู้ฟังครับหมอปลายเตือนชัดในรายการ Woody FM Special นี่คือเป็นครั้งแรก ที่ภูเขาไฟสองลูกจะระเบิด ขอชี้จุดคือแดนป่าดิบกับอินโดนีเซียชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็มีภูเขาไฟอยู่ใต้น้ำ ท่านยมบอกว่า ยังไงสิ่งต่อไป ห้ามตระหนก โดยการย้ายขึ้นเหนือ เพราะอะไรอีสานน่าสนใจสุด ที่สำคัญมากที่สุด คุณจะทำนายต่อไปเพราะอดีตมันผ่านไปแล้ว จริงๆแล้วเรื่องของสิ่งที่ทำนาย คือปลายได้ยินเสียงกระซิบเนาะ ปลายได้ยินเสียงท่านยมพูดมา ปลายแปลสาร บางครั้งปลายก็ดื้อโดยที่ปลายก็ไม่ได้พูดสิ่งที่ปลายได้ยิน จนมันช่วงปลายปี จะเข้าต้นปีที่ผ่านมา ปลายเริ่มตัดสินใจพูดว่าแผ่นดินไหวเยอะมาก แล้วก็พูดคำว่าดินถล่มเยอะมาก แผ่นดินไหวเยอะมาก รอยแตกรอยร้าวปลายพูดเยอะ พูดเยอะซะจนปลายรู้สึกว่ามันต้องพูด และปลายก็พูดแบบเมาท์มอย มีที่หนึ่งพูดค่อนข้างเยอะ แล้วระบุว่าเมียนมาและกรุงเทพ ทีนี้พอมันเกิดขึ้นจริงปุ๊บเนี่ย ก็มีผู้ใหญ่ได้ถาม ว่าจะย้ายไปอยู่ประเทศไหนได้ พอทำนายแล้วมันเกิดแล้ว เพิ่งไม่กี่วันนี้ ผู้ใหญ่ที่นั่นคืออยู่ที่ประเทศมาเลเซีย เพราะว่าปลายมีผู้ใหญ่อยู่หลายประเทศที่ปรึกษาปลายอยู่ ท่านก็โทรมาถาม และทีนี้ก็ซื้อตั๋วบินไม่ทัน ก็เกิดเหตุเมื่อ2 วันที่ผ่านมา ก็เลยทำให้มันกลายเป็นประเด็นอื่นๆ ที่อยากรู้ว่าตรงไหนที่เราควรจะไป และตรงไหนที่เราไม่ควรจะไป ทีนี้อยากจะบอกว่าสิ่งที่ผู้คนควรจะรู้ และปลายอยากจะบอก คือหนึ่งคือภูเขาไฟมันกำลังจะระเบิด ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่คนไทยชอบไปมาก 2คนไทยจะเสียชีวิตจากการเดินทางไปที่แบบนั้น ข้อที่3คือเรื่องของคอร์รัปชัน ตึกที่สูงเป็นดอกเห็ด มันพังคลื่นเหมือนถูกฉีดยา เหมือนถูกยาพ่น คือตายทั้งต้นตายทันที แล้วตายเยอะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ แต่เรื่องที่กลายเป็นเรื่องกังวลของการซื้อขาย ตึกไหนขายตึกไหนถล่ม แล้วเราต้องเตรียมตัวอะไร ปลายก็บอกว่ามันจะมาเรื่อยๆ มันจะไม่ทำให้ลืมภายใน3 วัน 7 วัน เรื่องของการอยู่ที่ตึกสูงๆของคนไทย ก็จะเริ่มลดลง แล้วน่าจะมีเรื่องของการย้ายเมืองหลวงหรือเปล่า อันนี้ปลายไม่แน่ใจ แต่มันขึ้นมาแล้วในเรื่องของการที่ว่า อาจจะย้ายสถานที่ราชการไปในที่ที่ปลอดภัยขึ้น จังหวัดที่ไกลจากกรุงเทพ ไกลจากตึกสูง ขอใช้คำนี้ ไกลจากตึกสูง และคนที่อยู่ตึกสูงจะเริ่มหาบ้าน แต่ก่อนที่จะหาบ้าน เขาจะออกจากงานก่อนสิ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่บ้านเนี่ย ก็คือจะต้องย้ายตึกก่อน ขายห้อง ขายที่ และบางคนก็คือต้องยอมออกจากงาน เพื่อกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด ทีนี้แรงงานเราก็จะไม่พอ พอแรงงานไม่พอปุ๊บ ตามบริษัทต้องหาคนจากไหน แม่บ้านเอ่ย คนทำงานเอ่ย ก็กลายเป็นต่างชาติซะงั้น พอกลายเป็นต่างชาติปุ๊บ คนไทยไม่มีงานทำ เศรษฐกิจของคนไทยจะตกลงแบบขนาดหนัก พอย้ายเสร็จแล้วเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านก็จะได้รับสิทธิจากการที่เขาโดนภัยพิบัติอะไรทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้น และเขาจะได้ทำงานมากกว่าคนไทยของเรา ซึ่งตอนนั้นส่วนใหญ่เป็นพม่า เดี๋ยวต่อไปก็จะมีเวียดนามและลาวอีก ซึ่งคิดว่าแผ่นดินจะไหวอีก ไหวที่พม่า และมันจะเป็นแนวที่มันเบี่ยงข้าง มันจะมาจากแผ่นเดิม แต่มันจะเปลี่ยนที่แล้ว เพราะว่ามันอาจจะเป็นน้ำหรืออะไรที่มาคั่น โดยที่มันเกิดจากการที่มนุษย์สร้าง คือเรานึกว่าแผ่นดินมันจะคล้ายๆกับต้นไม้ ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ และมันก็จะมีรากแก้ว รากแขนง ที่มันจะกระจายออกไป ซึ่งที่ผ่านมาเราเจอแบบแนวดิ่งลงมา แต่เดี๋ยวมันจะเจอแนวออกข้าง ทีนี้พอมันเป็นแนวออกข้างปุ๊บ มันจะไปเจอน้ำค่อนข้างเยอะ พอน้ำสั่นเนี่ย มันจะกระจายมาถึงใกล้กับทางใต้ได้เลย แล้วก็จะมีประเทศเพื่อนบ้านหนักๆ ก็จะมีตัวขอไข่ แล้วก็จังหวัดกอไก่ข้างล่าง แล้วก็มีพวกอินโดนีเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ พวกนี้คือโดนแน่นอนเกือบ 100% ซึ่งหมอปลายได้ย้ำเรื่องกระแสน้ำแรง ไม่ได้ใช้คำว่าสึนามิ แต่ก็ให้เข้าใจตามนั้น ไม่ได้ให้ตระหนก แต่คนที่อยู่ตรงนี้ แนะนำเลยว่าให้ระวัง สองคือภูเขาไฟที่จะปะทุปีนี้ มันมาแน่นอน สิ่งที่ปลายอยากจะพูดหลังจากนี้ ไม่ใช่บอกว่าเตรียมตัวเดี่ยง ไม่ใช่ แต่อยากจะบอกว่า 1 แอปพลิเคชัน ใครเก่งรีบทำซะ ในการเตรียมเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินไหว สึนามิ เรื่องเกี่ยวกับการสั่นสะเทือนทุกสิ่งทุกอย่าง รีบพัฒนาเร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้ อย่างที่สองคือศูนย์เตือนภัย มันพังหรือเปล่า มันขึ้นสนิมหรือยัง ตอนนี้มันมากกว่าสึนามินะ คุณต้องเตรียม แม้แต่กระทั่งกรุงเทพมหานคร ตึกทุกตึกที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ เราต้องกลับมาเรียนรู้ในเรื่องของการที่ว่าแผ่นดินไหวเป็นยังไง การหนีเป็นยังไง เหล็กเส้นเป็นยังไง ร้าวยังไง เราสร้างมากี่ปี เราขาดเรื่องของตรงนี้ทั้งหมดเกือบทุกตึก เพราะฉะนั้น สิ่งที่ปลายพูดทั้งหมด มันป้องกันได้ แต่ขอความรวดเร็ว และขอความตั้งใจ ไม่ใช่แค่ว่าถึงเวลาแล้ว เอามันเกิดขึ้น เอามันถล่ม ถล่มแล้วทำไงต่อ ไปนั่งเช็ค ไปนั่งว่า ไปนั่งตาม แต่ลืมดูว่าไอ้ที่อื่นๆมันกำลังจะเกิด และมันเกิดด้วยกรณีเดียวกัน มันจะโดนอีกไหม แล้วควรจะย้ายคนออกไปทำงานที่อื่นก่อนหรือเปล่า และต่อไปสิ่งที่ต้องระวัง คือภูเขาไฟระเบิด พอมันสั่น มันไม่ได้อยู่แค่ข้างบน มันทั้งข้างบนและข้างล่าง แล้วเราอยู่ตรงกลาง ภูเขาไฟที่ว่านี้ มันอยู่ตรงแดนปลาดิบกับอินโด ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็จะมีภูเขาไฟใต้น้ำ ที่มันจะเป็นคล้ายๆกับวงแหวนไฟ มันจะปุ้งหนึ่งที่ แต่ที่ใหญ่มันอาจจะไม่ปุ้งทันที แต่เล็กๆข้างใต้น้ำมันจะปุ้งก่อน ไอ้ตัวที่ปุ้งก่อนตัวนี้แหละ มันทำให้น้ำมันตีขึ้น พอมันตีขึ้นปุ๊บเนี่ย เราจะเริ่มเห็นชัดเจนเลย ว่าน้ำทะเลเวลาฝนตก มันไม่ลง น้ำเลยท่วมเอ่ออยู่อย่างนี้ แล้วอีกอย่างเดือนเมษายนพายุหนักมาก ป้องกันให้ดีที่สุดโดยการลอกท่อ เคลียร์เรื่องน้ำ หาที่ให้น้ำระบายให้ได้ทุกที่ โดยเฉพาะที่ที่อยู่ใกล้ทะเล และที่สำคัญไม่ใช่แค่ปลายบอก กรมอุตุก็ออกมาเตือน เกี่ยวกับพายุที่ค่อนข้างจะรุนแรงกว่าทุกปี ท่านยมบอกว่า ให้กลับไปใช้ชีวิตแบบคนที่ยังไม่เจริญ ได้ยินมาแล้ว ท่านก็คืออยากให้บอกว่า จะให้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนโบราณ คนสมัยโบราณ จะใช้เหมือนคนสมัยใหม่ คนโบราณคือบ้านใต้ถุนสูง ข้างล่างมีที่จอดเรือ เตรียมน้ำท่วมตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่จำเป็นจะต้องอพยพทุกปี ก็ยังเบาหน่อย ทีนี้มันเกิดแบบนี้เกือบทุกปี และมันก็จะเป็นแบบนี้เกือบทุกปี ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มาเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนเหมือนแต่ก่อน มันจะมาตั้งแต่เมษาพฤษภา เราจะต้องเตรียมตัวไว้ล่วงหน้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องของการเก็บเงินไว้ใต้ดิน เลิกเก็บได้แล้ว รีบขุดออกมาจัดการให้เรียบร้อย คือฝากธนาคารซะให้เป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็คุมเรื่องของ call center เรื่องของคนที่ทำงานในธนาคารให้ปลอดภัยกว่านี้ ตรงนี้ช่วยได้ ไม่ทำให้คนไทยที่มีเงินต้องหมดเนื้อหมดตัว ขอเตือนกันจริงๆ ว่าห้ามตระหนกโดยการย้ายขึ้นเหนือ เพราะแผ่นดินตรงนั้น ใกล้จุดที่เป็นรอยที่มันสั่นเยอะที่สุด คือหมายถึงอย่าเพิ่งไปสร้าง จะเพิ่งไปพัฒนาตรงนั้นให้มากไปกว่านี้ แล้วก็ไม่ควรทิ้งทุกอย่างในเรื่องของการงาน การเงิน ครอบครัว เพื่อย้ายไปที่เหนือ เพราะตรงนั้นหนีไม่พ้น ปลายคิดว่าอีสานน่าสนใจที่สุด ยังมีที่ที่ปลอดภัยให้ประเทศไทยอีกเยอะ มีเยอะเลย เช่นกาฬสินธุ์ ขอนแก่น จริงๆตรงนี้น่ะ คือน้ำระบายเร็ว มันซึมเร็ว มันกักเก็บยาก แล้วก็ไกลจากที่มีตึกสูง ที่ปลายใช้คำว่าดอกเห็ดตอนแรก ก็คือตึกที่สร้างเร็ว มันขึ้นมาแล้ว ทีนี้เมื่อดอกเห็ดมันตาย เหมือนกับการโดนฉีดยา เพราะว่าคุณภาพมันไม่ใช่ ทีนี้คนจะย้ายออกจากดอกเห็ดที่ซื้อแล้ว ก็คือที่อยู่ภาคกลางนั่นแหละ กลุ่มคนกลุ่มนี้ที่ซื้อมา คือกลุ่มคนที่มีเงิน และพร้อมที่จะโยกย้ายได้ทุกเมื่อ และพร้อมที่จะขาย มีการวางแผนที่จะออกไปข้างนอก ตึกตรงนั้นก็จะเริ่มมีปัญหา เพราะว่าล้างขายไม่ออก แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มเห็นแล้ว ตึกทรุด เหล็กมีปัญหา เหล็กไม่พร้อม จนไปถึงเรื่องของคอร์รัปชันอีก เศรษฐีเมืองไทยก็จะย้ายไปทางอีสาน เพื่อสร้างบ้าน บ้านก็ราคาถูก แล้วอาณาจักรก็ใหญ่ สำหรับทางด้านของราชการ ก็ต้องกระจายไปทางเขตนั้นเขตนี้ กระจายความเจริญ จะกระจุกไว้ที่ในเมืองอย่างกรุงเทพเพียงที่เดียว แล้วตึกที่สร้างก็ต้องมีชั้นน้อยหน่อย ประมาณ 3-4 ชั้นพอ แค่นี้กำลังปลอดภัย ปลายเชื่อว่า นี่คือธรรมชาติเขาเตือนแบบรุนแรงแล้ว ปลายมองว่านี่ไม่ใช่วิกฤต แต่มันคือโอกาส ปลายมองว่าเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลง เรามองดูเรื่องของการดูแลคุณภาพ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในทุกๆวัน ท่านผู้ฟังครับ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นเรื่องส่วนบุคคล ฟังเรื่องราวนี้แล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในการตัดสินใจ จะถูกจะผิดประการใด สิ่งที่สำคัญคือตัวเราเอง ต้องดำรงชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาท หมั่นทำบุญทำทาน รักษาศีล เชื่อว่าคุณพระจะคุ้มครองให้เราอยู่รอดปลอดภัยครับ
ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ